เรามายังฟิลิปปินส์อันเป็นที่แรกที่รายการเรามาถ่ายทำครับ ทีมงานของเราไปยังหมู่บ้านในเขา ที่แห่งนี้ เราจะได้เจอคุณป้าเบนเรนซึ่งเป็นนางเอกของเรา คุณป้าที่ดูธรรมดาคนนี้ความจริงแล้วเป็นคนที่น่าทึ่งมากจากนี้ผู้ชมทุกท่านจะต้องตกใจแน่นอนครับ
อ้าวเด็กๆมานี่เร็วช่วยมาทางนี้กันหน่อยเร็วเข้า มาเลยมาเลย
นึกภาพดูสิครับว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นจากนี้ไป
เอ็นเบเอ็นเบ เอ็นเบ
โอ
นี่
้
ผมเอ็นเบครับ
ส่วนคนนี้ชื่อรอย
ครับ
ไปสิคนนี้ชื่อรอย
สวัสดีครับ
ส่วนนั่นเอ็ดการ์
สวัสดีครับ
แล้วจอนนี่นี่จอนนี่
อ๋อครับ
ส่วนนั่นก็คนเล็ก
โอ้ยเยอะจัง
ผู้คนเดินออกมาไม่มีหยุดหย่อนครับ แล้วคุณป้าเบนเรนเองก็ทยอยพูดชื่อของแต่ละคนไม่หยุดเช่นกัน
เจอรี่
เออนี่หมดหรือยังครับเนี่ย
เร็วสิเร็วเร็วหน่อย
ยังมีอีกเหรอครับ โอ้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ยังมีอีกนี่โดริน
โอ้โหเยอะมาก
ผู้คนมากมายเหล่านี้เกี่ยวข้องเป็นอะไรกับคุณป้ากันนะ
ครบแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้ว
ออกมาหมดแล้วเหรอครับเนี่ย
หมดแล้วจ้าหมดแล้ว
ผู้คนมากมายที่เดินมาออกมาจากบ้านกันทีละคนคือใครกันล่ะเนี่ย
อ้าว ยืนดีๆหน่อยส
อุ้ย
ิ
พวกเขาเป็นใครเหรอครับ
ผู้คนเหล่านี้
โลกฉันค่ะ
นี่คือคุณเบนเรนคุณแม่ลูกดกแห่งฟิลิปปินส์ แล้วเราก็มายังเกาะมินดาเนากันอีกครั้งครับ เมื่อขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเมืองอันกว้างใหญ่และคึกคักจนมาถึงทางหุบเขาเล็กๆความโด่งดังของคุณป้าเบนเรนก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ปากทางเข้าหมู่บ้านเลยครับ
อืมดีค่ะ <laughs> เธอมีลูกเยอะที่สุดในฟิลิปปินส์เลยล่ะ
แกคงจะเหนื่อยแย่เลยฉันไม่ไหวแล้วค่ะ
ถึงจะบอกว่าเยอะแต่เยอะแค่ไหนกันถึงขนาดที่ว่าเป็นที่สุดของฟิลิปปินส์ เราจึงรีบไปยังจุดหมายครับ พอเข้าไปในบ้านเราก็เจอผู้คนเต็มห้องนั่งเล่นและห้องครัว มารวมตัวกันทำอะไรกันเนี่ย เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ใครมีแม่ชื่อเบนเรนให้ออกมาข้างนอกให้เราดูกันจะได้ไหมครับแต่ทว่า
ว้าว
จะบอกว่าผู้คนที่ต่อแถวยาวนี้คือลูกของคุณเบนเรนอย่างนั้นเหรอครับ อย่าล้อกันเล่นสิครับ
โอ้โหทั้งหมดกี่คนล่ะครับมีกี่คนฮะ
22ค่ะ
โอ้22เลยล่ะครับ
22 คน และเป็นคนที่เธอเบ่งคลอดเองด้วยครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าครบหรือไม่
1 2
3
4
5
6 7
8
ผู้คนที่ต่อแถวกันยาวเหยียดก็
9
10
ใช่ว่ามาต่อคิวซื้อขนมปังร้านดังแต่อย่างใดครับ
11ครับ
แต่นี่เรียงตามลำดับการเกิดจริงๆเหรอครับเนี่ย
17
18
19
20
21
22
22 คนจริงๆด้วยครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหทำไมถึงมีเยอะขนาดนี้ล่ะครับ
ไม่ได้กินยาคุมไว้อะค่ะเลยมากันเต็มเลย
ลูกทุกคนที่ฟ้ามอบให้ และไม่มีฝาแฝดเลยแม้แต่คนเดียว การจะดูลูกขนาดนี้คงลำบากไม่น้อยเลยครับ
ฉันมีลูกคนแรกตอน15แล้วก็มีลูกคนเล็กตอน51
ว้าวนี่มีลูก22คนภายใน33ปีเลยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้
นั่นแปลว่าเธอมีลูกทุกๆ1 ปีครึ่งเลยนะครับเนี่ย
อายุเท่าไหร่ครับ
39ครับ
39เหรอ
39ฮะ
โอเค
38ครับ
37
36
35
34
33
มีตั้งแต่ผู้ใหญ่ที่อยู่ในวัยกลางคน
32
31
ตลอดจนถึงเด็กเล็กที่เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาครับ
8ค่ะ
โอ้8 ก็มา
ทุกคนต่างเป็นประวัติศาสตร์มีชีวิตของคุณป้าเบนเรน
นี่รูปแต่งงานค่ะ45ปีแล้วล่ะ เนี่ย
สองสามีภรรยาบ้านนี้เกี่ยวดองกันเมื่อ40 กว่าปีก่อนครับ และมีลูกคนแรกหลังแต่งงานได้6 เดือน ส่วนลูกสาวคนสุดท้อง เธอก็ให้เราดูใบสูติบัตรที่ยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่ครับ แม้สูติบัตรแต่ละใบจะขาดรุ่งริ่งแล้วแต่คุณป้าเบนเดนก็ไม่อาจลืมความตื่นเต้นที่ได้รับมันในแต่ละครั้งได้ครับ
ในอนาคตเนี่ยคิดอยากจะมีลูกเพิ่มอีกไหมครับอีกสัก2-3คน ดีไหมครับ
คำตอบที่ได้จากคุณป้าเบนเรนก็คือ
อยากมีอีกค่ะแต่ว่าตอนนี้แก่มากแล้วไม่มีแล้ว
โอ้แม่เจ้า
คิดยังไงครับถ้าคุณแม่จะมีน้องเพิ่ม
โอ้โหไม่ไหวแล้วครับไม่เอาแล้ว
พอแล้ว โอ้ยไม่ไหว
ไม่
พอแล้ว
ไม่ไหว
ไหวแล้วค่ะ
ล่ะครับ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ลูกคุณป้ากว่าครึ่งได้แต่งงานและกำลังเลี้ยงดูลูกอยู่ครับทำให้บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยลูกเด็กเล็กแดงทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อยู่เต็มบ้านเล่นเอาสติตะเลิดเปิดเปิงไปหมดเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
คุณป้าครับรวมๆแล้วบ้านนี้มีกี่คนล่ะครับที่อยู่ที่นี่
60อัพค่ะ60 อัพ
คุณป้ากับสามี2ลูก22หลาน25รวมลูกเขยและลูกสะใภ้เดี๋ยวก่อนนะครับ60กว่าคนด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทุกคนได้เรียนรู้กฎของการอยู่ร่วมกัน
นี่เดี๋ยวนะเข้าแถวทำอะไรกันเหรอ
เออคนในครอบครัวมันมีกันเยอะนะครับจะเข้าห้องน้ำก็ต้องต่อคิวสิครับ
หลังจากผ่านสงครามในห้องน้ำแล้วก็ได้เวลามาหาที่นั่งพักโดยการเบียดเสียดเข้าไปเพื่อจับจองที่นั่ง นี่มารวมตัวกันอยู่กี่คนกันล่ะครับเนี่ย
ว้าว
โอ้ <laughs> นี่นอนกันได้กี่คนเหรอครับ
24คนค่ะ
24แล้วครับ
พวกเขาจะต้องนอนด้วยกัน24คนภายในห้องเล็กๆนี้ น่าทึ่งจริงๆ เช่นเดียวกับห้องนั่งเล่นที่มีพี่คนโตนอนอยู่บนโซฟา นี่คือสิ่งที่เราสงสัยกันที่สุดครับ สภาพแวดล้อมครอบครัวเช่นนี้ แล้วยังมีลูกกันได้ยังไงครับ ความลับก็คือ ความรักของสองสามีภรรยานั่นเองครับ
จะนอนแล้วเหรอครับ
เราเหนื่อยแล้วอย่าตามมานะคะ
อ๋อครับ <laughs> ฝันดีนะครับ
อีกตั้งนานกว่าจะตกดึกนะครับคุณป้าครับ ทั้งคู่เข้านอนกันไวมากครับ ยังดูเหมือนข้าวใหม่ปลามันไม่มีผิด
แล้วทั้งคู่เจอกันได้ยังไงล่ะครับ
ในปี 1969 เนี่ยตอนนั้นฉันกำลังเรียนอยู่
อ๋อ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งฉันก็ดูบาสเกตบอลส่วนสามีฉันก็เล่นบาสอยู่พอเห็นฉันเขาก็มาตื้อมาตามจีบฉันนะคะ
เหมือนรักแรกพบเลยครับ
อ๋อแล้วถูกใจกันตรงไหนที่สุดล่ะครับ
คำตอบของสามีที่ครุ่นคิดสักพักหนึ่ง
เธอสวยครับ
สวยเหรอครับ
จากรักแรกพบและแต่งงานกันมา 40 ปี แม้จะแต่งกันนานแล้วแต่คุณเบนเดนก็อยากสวยในสายตาของสามี วันหนึ่งเมื่อ 9 ปีก่อนอันแสนระทึกใจสองสามีภรรยาเรียกลูกๆมาประชุมกัน
มีอะไรเหรอคะแม่
ภรรยาต้องเป็นคนบอกแทนสามีที่ไม่กล้าพูดครับ
แม่มีอะไรจะบอกพวกแก
เออ
แม่ท้องอีกแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอแม่
ฮะ ท้องอีกแล้ว
ท้องอีกแล้ว
แล้วคุณป้า
เหรอ
เหรอ
เบนเรนก็ท้องโตพร้อมๆกับลูกสาว
แม่อายุเท่าไหร่แล้วยังจะท้องอีกหนูละอายชาวบ้านเขาจริงๆเลย
ลูกสาวก็ทำได้แค่ตำหนิด้วยความอายครับ
ตอนนั้นนะฉันอายมากเลยล่ะเพราะแม่ท้องโตมากค่ะ
อ๋อ <laughs> ครับ ลูกอายุเท่าไหร่ล่ะครับ
16 ปีครับ
ลูกผม 18 ปีครับ
อ๋อนี่ ลูกของพี่คนนี้
อ๋อ
ลูกของพี่เขาอายุ18
เด็กคนนี้ที่พี่ๆทุกคนต่างเอ็นดู คือน้องคนสุดท้องในบรรดาลูกทั้งหมดครับ ไม่ว่าพี่สาวพี่ชายหรือพ่อกับแม่ต่างก็เป็นห่วงเป็นใยหนูน้อยคนนี้ที่สุด ลูกของคุณป้าเบนเรนแต่งงานและให้กำเนิดหลานทำให้ในบ้านคึกคักกันไม่น้อยครับ มีกี่คนกันล่ะเนี่ย เยอะจนเหลือเชื่อจริงๆเมื่ออยู่กันหลายคนปริมาณอาหารก็มีอยู่มากมายมหาศาลเช่นกันครับ
เรากินข้าวอาทิตย์ละกระสอบ ถ้าไม่มีข้าวสารก็จะกินหัวมันไม่ก็ข้าวโพดค่ะ
ปริมาณไม่ต่างจากร้านอาหารเลยครับแค่นี้ยังไม่พอทุกคนในบ้านจะต้องแบ่งข้าวกันกินเป็น2กลุ่มอีกด้วย ทั้งข้าวในหม้อและหม้อหุงข้าวมีปริมาณมากมายถึงขั้นซุปเปอร์ทีเดียวครับ และผ้าที่ต้องซักก็เยอะไม่แพ้กัน
โหทำไมเยอะขนาดนี้ฮะ
เสื้อซักค่ะเอาไปซัก
เอาไปซักค่ะของทุกคนนะครับ
การซักผ้าในแต่ละวันไม่ต่ำกว่า100ตัว
เวลาซักผ้าเยอะขนาดนี้คุณคิดยังไงฮะรู้สึกยังไงบ้าง
คิดว่านี่ฉันคงมีลูกเยอะเกินไปแล้วสินะ
ผ้าขนาดนี้จะให้ซักคนเดียวคงหนักเกินไป ดังนั้นการบิดตากจึงเป็นหน้าที่ของเด็กๆตัวน้อยเหล่านี้ครับ เก่งมากๆเลยครับ ส่วนผ้าที่แห้งแล้วก็เป็นหน้าที่ของคุณแม่กับพี่สาว แต่วิธีการแยกผ้าดูไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย
กองเนี้ยสำหรับเด็กทารกจนถึงเด็กเล็กค่ะ ส่วนนี่ก็สำหรับเด็กช่วงก่อนเข้าโรงเรียนประถม ส่วนนี่สำหรับเด็กมัธยมขึ้นไป และนั่นก็สำหรับเด็กประถมค่ะ จะให้ซื้อเสื้อใหม่ตลอดเนี่ยคงไม่ไหวแล้วค่ะ พวกเราก็เลยต้องมาแบ่งกันใส่รุ่นต่อรุ่นแบบเนี้ย
นี่คือเสื้อของผมเมื่อสมัย15 ปีก่อนนะครับ นี่เป็นเสื้อยูนิฟอร์มของโรงเรียนผมครับ
เสื้อเนี่ยฉันเคยใส่ตอนเด็กนะคะ
อ๋อครับ
มีลูกเยอะก็จำเป็นจะต้องใส่เสื้อที่ตกทอดกันมานับ10 ปี เราตามคุณป้าที่บอกว่าจะแนะนำสมาชิกให้รู้จักเพิ่มกันดีกว่าครับ นั่นก็คือสัตว์ที่อยู่ทุกที่ภายในบ้าน พวกมันทำตัวสบายเหมือนกับอยู่บ้านของตัวเอง
มานี่สิ
มีอีกเหรอครับ
มาเร็วๆ
เพราะเจ้าเป็ดที่โผล่ไปทั่วทำให้คุณป้าต้องตามหาสมบัติทุกวันครับ
ในที่สุดก็ได้สักที
โอ้ โอ
เป็ด้จะออกไข่ทุกวัน มี6ตัวก็มี6ฟองค่ะ
โอ้โหงี้เป็ดก็กลายเป็นสมบัติล้ำค่าเลยสิครับเนี่ย
ไข่เป็ดเนี่ยขายได้ราคาเหมือนกันนะ จะบอกให้
1 กิโลจะได้ประมาณ100 เปโซค่ะ
พวกมันต่างมีส่วนสำคัญในการใช้ชีวิตของคนในครอบครัวนี้ครับ แค่เห็นก็อบอุ่นไม่น้อยเลย ความจริงการจะอยู่ในบ้านหลังเล็กก็คงอึดอัดเกินไป พวกเขาจึงอยู่ในช่วงของการต่อเติมบ้านอยู่ครับ
น่าจะใช้เวลาหลายปีเลยล่ะค่ะ ถึงอยากจะอยู่ด้วยกันทั้งหมด แต่เราก็ไม่มีเงินขนาดนั้นค่ะ ไม่มี
ขอให้วันที่ทุกคนในครอบครัวได้อยู่ด้วยกันอย่างสบายมาถึงในเร็ววันนะครับ ในขณะเดียวกันในครัวก็ยุ่งอยู่ทีเดียวครับ
ทำอาหารค่ะ
เชือดแพะมาครับ วันนี้มีจัดงานวันเกิดของคนที่นี่นะครับ ก็เลยต้องเชือดแพะมา
วันนี้มีงานวันเกิดที่บ้านของคุณป้าเบนเดนซึ่งจะจัดขึ้นทุกเดือนครับ ทุกคนในครอบครัวต่างเตรียมตัวสำหรับงานเลี้ยงนี้กันอย่างตื่นเต้น อาหารที่ทำอย่างสุดฝีมือก็พร้อมทยอยนำมาเสิร์ฟ แล้วในที่สุด เค้กซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานก็ปรากฏขึ้นครับ
ขอโทษทีนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของใครบ้างล่ะครับ
ครับ
ยกมือหน่อยครับ
วันเกิดผมครับ
แล้วเจ้าของงานวันเกิดก็ยกมือกันทีละคนสอง
ผมด้วยครับ
โอ้
คน
หอมด้วยครับ
โห นี่เกิดวันเดียวกันหกคนเลยเหรอครับ
วันเกิดผมด้วยครับ
วันเกิดผมด้วยนะครับ
เกิดพร้อมกันหกคนเลยเหรอฮะ
ครับ
คนที่เกิดในเดือนนี้เนี่ยจะจัดพร้อมกันนะครับ
อ๋อครับ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
ครับ
ทั้งเจ้าของวันเกิดทั้งผู้ร่วมยินดีต่างมาสนุกกับงานในวันนี้ครับ ไม่นานสำหรับอาหารที่จัดไว้เต็มโต๊ะก็หายวับไปกับตา
ถึงจะเชือดแพะก็ไม่พอนะครับเนี่ย
ไม่พอแล้วค่ะ ต้องเชือดหมู สัก50 กิโล
คุณป้าเบนเดนเสียใจที่ทำให้ลูกอิ่มท้องไม่ได้ทุกคน และเธอก็มักจะกินหลังสุดตลอดครับ
ทำไมไม่กินล่ะครับคุณป้า
ไม่มีจานค่ะ แล้วก็ไม่มีช้อนส้อมด้วยค่ะ ไว้กินทีหลัง
ระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งพักหลังกินจนอิ่ม และออกไปจากครัว คุณป้าเบนเดนถึงได้มาทานข้าวหลังใครเพื่อนครับ วันอันแสนยุ่งได้จบลงแล้ว เช้าวันใหม่ก็มาเยือนครอบครัวนี้ เมื่อส่งลูกหลานไปโรงเรียนสองสามีภรรยาก็มีเวลาว่างสักครู่ครับ และนี่ก็คือเวลาแห่งการแสดงความรักของสามีภรรยาคู่นี้ครับ
อ๋อฮะ
เดี๋ยวก็มีลูกอีกหรอก
ถ้ามีลูกอีกจะทำยังไงล่ะครับคุณป้า
ถึงฉันจะไม่รู้ว่าพระเจ้าจะประทานลูกมาให้อีกไหมแต่ ฉันก็อยากมีค่ะ แต่ห่วงอยู่อย่างเรื่องน้ำนมกลัวจะไม่มีนมให้ลูก ได้กิน
เรารักพ่อกับแม่
เรารักพ่อกับแม่
ขอให้ทุกวันมีแต่ความสุขนะครับ